สูตรเดิม นอนน้อย กินน้อย ทำงานเยอะ ออกกำลังกายฮะ ผมจะวิ่ง สัก สามถึงสี่ กิโล คงจะกินเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีฮะ คิดว่าสภาพจากการที่หมดแรง อ่อนเพลียน่าจะหายไปเมื่อเหงื่อออก ท้องจะมีแรงมากยิ่งขึ้น ในการที่จะวอร์มเสียง control ลมหายใจในการร้อง แต่ถ้าทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่ผมคิด ผมจะหมดแรงเพลียหนักกว่าเดิม แล้วก็อาจร้องไม่ได้ อาจจะต้องกลับมานอนอยู่ในห้องเลย ต้องลองดูว่าเป็นไงฮะ